มาค่ะพี่น้อง เอ๊ะอะไรยังไง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงนี้ค่ะพี่น้อง ก่อนสิเว้าจากับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอนนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในวันนี้นะคะกะผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการร้องเพลงนี้ค่ะพี่น้องอยู่ในแอป TikTok ของน้องนะคะ ส่วนคนที่บ่ทันได้รู้นะคะว่าแอป TikTok ของอุ๋งอิ๋งชื่อว่าอีหยังนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับแอป TikTok ของอุ๋งอิ๋งก็ชื่อว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ติดตามในตอนนี้ก็ห้าแสนกว่าผู้ติดตามแล้วนะคะ นี่แหละสำหรับผู้ใดที่ว่าบ่ทันใดเข้าไปติดตามน้องนะคะก็สามารถเข้าไปกดติดตามน้องได้วันเถาะนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องเมื่อ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการร้องเพลงนี้ร้องแบบสดๆเลยค่ะพี่น้องซึ่งก็ถือว่าเป็นเพลงที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วที่น่าแปลกกว่านั้นอีหยังวะติอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการเอาเพลงของศิลปินคนนี้เอามาร้องแล้วอ่าก่อนหน้านี้ก็ได้เอามาร้องแล้วค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับรอบนี้เอ๊ะอะไรยังไง หรือน้องจะนำเพลงนี้ขึ้นไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกก็ตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้ติดตามน้องมา ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องสิมีการซ้อมร้องเพลงอีหยังก็ตามเฮาก็สิมักเห็นน้องแบบนำเพลงนี้ขึ้นเอาขึ้นไปร้องเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วสำหรับเพลงนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ แอดมินมองว่าน้องก็คือสิมักศิลปินคนนี้แฮงเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปสะก่อนนะคะสิพาพี่น้องไปฟังเสียงน้องอุ๋งอิ๋งร้องสะก่อน แล้วจังมาเว้ารายละเอียดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังทีหลังเอาไปเบิ่งคลิปกัน
มาคอยปวนหัวกุมหากุหลาบละเด้อพอละหักไปช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หัก แล้วน้องก็โดนเท หัวใจสิเพก็มาทันบ่คุ้มคอ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยเศร้าหักบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จมจือ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอิ้นว่าก็คือสิมักศิลปินท่านนี้มากๆนะคะหมู่เจ้า คันคนที่ติดตามสื่อโซเชียลหลายคนสิรู้ทันทีนะคะว่าเพลงที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ร้องเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอิหยังค่ะพี่น้อง ต้องเป็นคนที่แบบอยู่ในโลกโซเชียลนะคะอยู่บนโลกออนไลน์จั่งสิรู้เพราะว่าเป็นเพลงที่กำลังมีกระแสคันคนที่บ่เล่นบ่ใช้สื่อโซเชียลค่ะพี่น้องก็สิบ่รู้จักเพลงนี้นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับเพลงที่อุ๋งอิ๋งน้องได้นำมาร้องก็ชื่อว่าเพลงกุหลาบค่ะพี่น้องคำว่ากุหลาบนะคะสำหรับเพลงนี้อ่าก็เป็นเพลงของทางด้านก้านตองทุ่งเงินเนาะพี่น้องเนาะเป็นเพลงของก้านตองทุ่งเงินนะคะซึ่งสำหรับเพลงกุหลาบ หลายคนอาจจะบ่ทันได้รู้ความหมายค่ะพี่น้องว่าเพลงนี้หมายความว่าจั่งใดนะคะคันในภาษาอีสานค่ะพี่น้องคำว่าลาบนี่หมายถึงจื่อแล้วจำแล้วประมาณนี้แหมนะคะแล้วนี่ล่ะพอเอามาร่วมกันก็สิประมาณว่ากูจื่อแล้วกูจำแล้วประมาณนี้ล่ะนะคะนี่ก็คือเป็นความหมายของเพลงนี้วันเถาะกุหลาบกุหลาบหลายคนบอกว่ากุหลาบนี่หมายถึงดอกไม้บ่บ่แม่นค่ะพี่น้องก็นี่ล่ะคันภาษาอีสานก็หมายถึงว่ากูจื่อแล้วกูจำแล้วจื่อแล้วนั่นล่ะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับเพลงนี้เอ๊ะอะไรยังไงอุ๋งอิ๋งซ้อมร้องเพลงนี้ขนาดนี้นะคะไม่แน่น้องอาจจะนำเพลงนี้ขึ้นไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้บ่แน่เด้ค่ะพี่น้องอิหยังก็สามารถเกิดขึ้นได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นคนที่เอิ้นว่าทันสมัยเอิ้นว่าตามเทรนด์สุดๆแล้วบ่ว่าสิเป็นอ่าเพลงหยังก็ตามนะคะที่มีกระแสมาแรงในตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ไม่เคยพลาดค่ะพี่น้องที่จะมีการฝึกฝนร้องเพลงนั้นเพื่อที่จะนำขึ้นไปโชว์ร้องบนเวทีมอบความสนุกสนานให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ม่วนได้ซื่นกันน้องรู้เบิดเด้นะคะว่าเพลงใดมาแรงอุ๋งอิ๋งก็ไปฝึกร้องมาค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็เอามาเสิร์ฟ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะนี่แหละสำหรับเพลงนี้ค่ะพี่น้องเพลงกุหลาบนี่แหละของทางด้านก้านตองทุ่งเงินเนาะพี่น้องเนาะกะในอ่านี่ล่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เอามาร้องสดๆขนาดนี้นะคะกะอิหยังก็สามารถเกิดขึ้นได้น้องอาจจะนำขึ้นไปร้องบนเวทีหรือว่าอาจจะบ่เอาไปร้องนะคะกะมารอเบิ่งรอลุ้นกันแต่ว่าคันน้องได้เอาไปร้องอีหลีก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะคะเพราะว่าสำหรับก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันจำได้นะคะสำหรับผลงานเพลงจือบ่ค่ะพี่น้องในตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการนำขึ้นไปร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะสำหรับนี่ล่ะ เพลงนี้ก็ถือว่ามาแรงคือกันสำหรับเพลงจื่อบ่เนาะพี่น้องเนาะศิลปินก็สิเป็นผู้ใด ศิลปินก็คือผู้เก่าผู้เดิมนี่แหละค่ะพี่น้องก้านตองทุ่งเงินคือเก่าสำหรับเพลงจื่อบ่ นะคะอุ๋งอิ๋งก็ได้นำขึ้นไปร้องเทิงเวทีแล้วมาในรอบนี้ค่ะพี่น้องเพลงใหม่ถูกปล่อยออกมาแล้วสำหรับเพลงกุหลาบของก้านตองทุ่งเงินคือเก่าเหมือนเดิม อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการนี่ล่ะมาฝึกร้องเพลง หรือน้องจะนำเพลงนี้ขึ้นไปร้องจริงๆเฮากะมารอเบิงรอติดตามกันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิงความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับบันที่นี้นะคะว่า หลังจากที่ หลายๆคนนะคะได้เห็นอุ๋งอิ๋งนะคะน้องได้มีการออกมาร้องเพลงแบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง นี่ค่ะพี่น้องสำหรับผู้นี้ก็บอกว่าเวอร์ชั่นอุ๋งอิ๋งม่วนแฮง นะคะ นี่สำหรับผู้นี้ก็บอกว่าเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเห็นหน้าลูกสาวนะคะแล้วลูกสาวก็มาร้องเพลงให้ฟัง หายเมื่อยทันทีเลยลูกเอ้ยนะคะผู้นี้ก็บอกว่าความสุขของพ่อพ่อแม่แม่ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าม่วนหลายมักแฮงนะคะ ผู้นี้บอกว่าม่วนหลายครับนะคะ นี่ผู้นี้ก็บอกว่า เบิ่งแล้วฟังแล้วชื่นใจมากค่ะนะคะผู้นี้ก็บอกว่าคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ก็มารอเบิ่งรอติดตามกันได้เลย นะคะ คันอุ๋งอิ๋งได้ได้เอามา อ่าโพสต์ขนาดนี้ได้เอามาแบบลงคลิปขนาดนี้ นะคะก็ไม่แน่เนาะพี่น้องเนาะก็ไม่แน่ บ่แน่ล่ะมื้อนี้น้องอาจสิเอาเพลงนี้ล่ะเอาไปร้อง check sound ก็ได้ นะคะมื้อนี้เหมือนกับว่าอ่าคิวการคิวงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปทำการแสดงอยู่ จังหวัดศรีสะเกษแอดมินก็บ่แน่ใจคือกันค่ะพี่น้องก็เหมือนกับว่าสิเป็นศรีสะเกษนั่นล่ะ อ่าก็นี่ละมารอเบิ่งรอติดตามกันได้นะคะนั่นละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอมาสวัสดีค่ะ